หรือว่าเขาจะมา
สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับวันนี้คลิปนี้นะครับก็มาดูการรับฝันของตุม จาก FC นะครับ
พร้อมยังพร้อมยัง
ผ่านช่องพี่อ DIY นะครับ
stop ก่อน stop ก่อน
จะรับขวัญนะครับให้กับตูมตามและน้องแพมนะครับนะครับผม นะครับก็เป็นบรรยากาศนะตรงนี้นะครับ เตรียมไปรับขวัญตูมตามกันนะครับ
ต้มไข่
โอ้เยอะนะครับผม
ไม่เป็นไรเราเอา
นี่นะครับไปแล้วนะครับไปแล้ว
กระเป๋าเอาที่หลัง
ไปแล้วนะครับกำลังไปแล้วนะครับ
พร้อมยัง
พร้อมไปนะครับ
แดดนี้ อีกนาน
ก็จะกลับไปที่บ้านของ วันนี้ใส่จะได้เดินไปบ้านตูมตามทุกวัน
นะครับนี่นะครับก็
ขับรถดีไหมพี่อ๋อ
ขับรถไปเลยดีไหม
ขับรถไป
นี่นะครับก็ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ
ถ้ามาใกล้แต่มันจะไม่ได้8 นาที
เดินหลายรอบแล้ว
เราจะรวมตัวอีกครั้งนะครับ เราจะมี
อะไร
เราจะเต่างอยเราจะเต่างอยเพราะ EP 2นะครับ
ใช่เหรอ
อ้าว
ไม่ดีกว่า
ไม่ดีกว่าไหม
ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่
มีประเด็นตลอดนะแก๊งนี้
เดี๋ยวเราไปกินต้มไก่ดีกว่าไหมพี่อ๋อ
ต้มไก่เนาะนี่เนาะ
ใช่กินต้มไก่ที่ป่ายางเราดีกว่าไหม
ครับไปตามกันมาครับเขาทำอะไรกันนะครับ
รวมมาเป็นแก๊งเลยนะครับทุกท่าน พี่อ๋อนำหน้านะครับ
ไม่ได้แย่แล้วนำหน้า
ชีวิตเกี่ยวกับเพลงอะไรนะเมื่อกี้ ชีวิตอะไรนะ
ชีวิตฉันมีแต่หมาน
อ้าว
อ้าว
โอ้ยคือไปแล้ว
มาถอยดีกว่า
ช่วยเราแล้วครับ ทีมมาโดยพี่
นี่แหละครับ
ไปไหนอะไปไหน
นี่เหรอ
นอนพักผ่อนแล้วนะครับ
ำอ้าว
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
สวัสดีครับตุ้มตามน้องตุ้มตามสวัสดีครับ
มีธุระอะไรเหรอ
โอ้เห็นพอดีว่าได้ยินข่าวว่ารถไปเกิดอุบัติเหตุเลยครับ
อ๋อนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะครับโอเคครับ
ผอมผูกแขนเลยผอมลงเลย
แขนเร็ว
นี่ไงมาแล้ว
นี่นะครับมาครับ
นั่งนั่งนั่งครับเชิญนั่งครับ
ดีเขาฝากให้ผม
แพมแพม
เชิญนั่งครับเชิญนั่ง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
รับขวัญให้น้องหน่อยพี่อ๋อเอ้ยว่ะโอเคนะครับ เราก็จะ
น้องพยายามสวัสดีครับ
มุมนี้นะโอเคผ่าน
จุด
เดี๋ยวไปทางนู้นนะครับ
ประสงค์ของน้องนะครับ
โอ้
เป็นที่ต้องไปอยู่ไกล
เดี๋ยวพี่อ๋ออธิบายก่อนจะทำอะไร
คือเป็นเงินของ FC เนาะ จำนวน5,000 บาท
พี่วราลัก
พี่ละวรารัตน์นะให้มารับขวัญน้อง
วลา
พี่วรารัตน์
น้องกัปตัน
ให้พี่อ๋อมา
น้องกัปตันเหรอกัปตันเหรอ
เฮ้ยน้องตุ๊กตาม อยู่กับมันมาก
กัปตันกำลังจะเข้า
อยู่กับมันแย่ไม่ไหวแล้วเนี่ย
แล้วพี่เขาก็บอกว่าให้น้องสู้
มันจะมีการเรียกว่านะเรียกขวัญนะแต่ว่าเป็นของผู้ไทยเนาะพี่ก็ไม่ค่อยจะถนัดอะไรนะพูดถึงก็จะเห็นว่ากวดออก3 ครั้งเนาะ
ให้กวดนี้ไม่ยกมือไม่
ยังยกมือเอาแขน
ให้กวาดนี้ให้กวาดนี้ให้กวาดนี้
ให้กวดนี้สิ่งร้ายๆออกไปออกไปแล้วเกิดเหตุมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะ ต่อไปเราก็จะเอา
ระมัดระวัง
โชคเข้าตัวเองนะครับ
ยกมือขึ้น
ที่หนึ่งเข้าครับ
รางวัลใหญ่เข้าไปในลูกเด้อ
นี่นะครับ
เอาเยอะ
ดีกว่าเขา
ตุ้มตาม
เข้าดีกว่าเข้า
จับข้อศอกน้อง
สิ่งร้ายหายไปแล้วเด้อ
วันเสียนะครับวันนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะ
ทั้งสองคนนะครับ
เนาะ สองนะครับหมดแล้ว
มีใครจะเพิ่มเติมอีกไหมครับนะมีใคร
เอาเลยเด้อ
รอพี่แดงอยู่ครับ
ขยันทำงานเนาะ มาได้ไหมเนี่ย
FC ผมยังไม่พูดเลยนะครับตอนนี้
รอบไหม
รอบอยู่
ทำไมรอบ
แขนผมเล็กอยู่นะ
เดี๋ยวต้องเอาจักรยานมาคว่ำดู
นี่นะครับก็ผูกแขนรับขวัญนะครับ
เรื่องร้ายๆ
จากที่เกิดอุบัติเหตุ
นะครับก็เป็นการผูกแขนรับขวัญนะครับ
ขอบคุณไปนะครับนะขอบคุณ FC ด้วยนะครับที่เป็นพวกเราเป็นสะพาน
ให้ลุง
ช่วยเหลือน้องเนาะ
พูดคุณตามพูดสักหน่อยกับน้องแพม
ร้องเลย
ไม่ร้องไม่ร้อง
เราก็ใจ
ร้องไม่เป็นไรร้องเลยร้องอยากร้องร้องเลยอยากร้องร้องเลย
เสียงเปลี่ยนเลย
ตื้นตัน
ตื้นตันนะครับ
ถูกแน่นอนรางวัลน่ะถูกแน่นอนพี่ดูแล้วถูกแน่นอนถูกแน่นอนรางวัล
เรื่องซ่อมรถมากผมพูดตรงๆเลย
มันก็ธรรมดา
ใจเย็นนะครับใจเย็นจะหาทางออกกันนะครับ
ไม่ต้องร้องพี่ไม่ต้องร้อง
โอเค
โอเคครับโอเค
ให้พักผ่อน
พักผ่อนเด้อพักผ่อนเด้อ เป็นไงบ้างอาการตอนนี้ ยังเจ็บยังปวดตรงไหนบ้างไหม
กับตันยังไม่เจ็บแต่ว่าผม
จังว่าเนาะมันก็
ค่อยๆคิด เดี๋ยวมันก็มีทาง
มันก็ใจหายตกใจเนาะ
ใจ
พักผ่อนไป ลืมตา เนาะ
โอเค
ไม่ต้องคิดมากครับไม่ต้องคิดมากค่อยๆแก้ไป ปัญหามีไว้แก้ครับผม
แล้วก็โชคดีแล้ว
ยังไงก็รักษา
โชคดีโชคดี
ถือว่าฟาดเคราะห์ไปครับ
เขาเรียกทุกขลาภ
รถน่ะมันซ่อมได้คนน่ะซ่อมไม่ได้
ใช่ถือว่าคนปลอดภัยก็ดีแล้วเนาะ
แม่ยังไม่ได้คิดถึงมอเตอร์ไซค์แม่เลยเนาะ
ขาดแม่ขาดรถมอเตอร์ไซค์ขาดครึ่งยัง พอแต่แม่น่ะ ไม่เป็นไร
ทำงานไม่ได้ เป็นปีเนาะ
จากพี่อะไรนะครับพี่อ๋อเมื่อกี้
พี่วรารักษ์
พี่วรารักษ์เดี๋ยวให้น้องแพมขอบคุณพี่วรารักษ์หน่อยนะครับนิดนึง
ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่วรารักษ์ที่ มีเงินจำนวนหนึ่งพร้อมฟาดผูกแขนมารับขวัญพวกเรานะคะก็ ขอบคุณมากๆค่ะ หวังว่าจากนี้หนูฟาดเคราะห์ไปแล้วก็ขอให้มีแต่โชคและลาภมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหนูนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ที่ เมตตาด้วยทั้ง FC ที่เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ที่รับขวัญพวกเราจากลุงมนหรือว่าจะเป็นจากลุงออป้ารัชนีนะคะ ก็ขอให้บุญนี้ กลับไปสู่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
นะครับผมนะก็ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวให้คุณตูมตามกับน้องแพนได้พักผ่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับเป็นการให้กำลังใจนะครับของพี่พี่พี่ป้าน้าอายูทูบเบอร์แล้วก็ FC นะครับที่เป็นตัวแทนมอบ
เราจะไปรอ แขนกันดี
ผูกแขนกันนะครับ
เย็นๆหน่อยก็ได้เมือง
ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผูกแขนนครอีก
เดี๋ยวกำลังต้มไข่อยู่ เดี๋ยวว่า ไอตอนไหนว่าเตรียมขี้หมาไว้ใช่ไหม
ย่างต้องย่าง
มันตกมาใส่แล้วมันเปื่อยหมดแล้ว
โอเคนะครับคลิปนี้
หมาแห้งนะต้องนอนบนยาหมาแห้งของคืนนะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
รอต้องรอตัวนี้ไหม
เขาเรียกอะไรนะอะไรนะเขาเรียกอะไรนะทำอะไรนะ ไอ้แก้ทำในบ่
ย่างขี้หมาแก้
สู้ๆเด้อทำกับคุณตามเด้อ
เพราะว่าหนู
คือว่าฟาดเคราะห์ไปคนไม่เป็นไรเอาคนปลอดภัยก่อน ดูคลิปน้องแพมอยู่มาแต่ก็คอมเมนต์ไม่ได้เพราะได้แต่ฟังก็เลยแบบ ได้แต่กดให้กำลังใจ เห็นบอกว่าแพมบอกว่า ตอนเกิดเรื่องปุ๊บมันอุบิเหตุมันเอารถไม่อยู่ แล้วก็ นึกถึงคุณตา แล้วก็เห็นเลยว่าคุณตามาดึงรถให้ พี่ฟังพี่ขนลุกเลยบอกว่า คือเวลามันจวนตัวจริงๆบางทีการนึกถึงผู้มีพระคุณเราให้เพื่อนมาช่วย มันก็เป็นสิ่งที่ ทุกคนก็นั่นแหละเนาะไม่อยากให้มันเกิด แต่ว่าเวลามันเกิดเราก็ เราคาดไม่ถึงเราก็ นึกถึงคนที่เคยอยู่กับเราเป็นครอบครัวเรามาช่วยนะครับ ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปอย่าลืมไป ทำบุญ รดน้ำสักหน่อยนะครับ
ต่อไปก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ
ว่าจะไปทำบุญอยู่แล้วที่29ตั้งใจว่าตัวเองจะไปทำบุญถวายน้ำ99 ขวด 9 วัด ในวันที่ 29 เพราะว่าตัวเองฝันไม่ดี ส่วนมากเนาะหลายหลายคืนหนูชอบฝันว่ามีคนมาแย่งลูกเราไป แล้วเราก็ร้องไห้ ลูกก็ร้องเราก็ร้องอะไรแบบนี้แล้วก็ หนูก็บางครั้งก็ฝันว่าเรียกพี่ตามเนี่ยแหละพี่ตามพี่ตามแต่ไม่มีใครตอบ แล้วก็เมื่อคืนนี้คุณแม่ฝันว่า คุณแม่ อุ้มเจ้าแม่ธรณีเดินจากบ้านลุงพลเนี่ยไปจนถึงบ้าน คุณแม่ก็โทรมาเมื่อเช้าเนี่ยก่อนพวกหนูจะไปแต่หนูไม่ได้รับโทรศัพท์ จนหนูโทรไปแล้วคุณหนูก็เลยว่าแม่หนูลดลงนะแกก็ร้องไห้ว่า แกรู้ไหมว่าถ้าแกเป็นอะไรไปแล้วแม่จะอยู่ยังไง ยายจะอยู่ยังไง
รู้เรื่องกับเรื่องเรา
แต่แกก็เลยว่า เวลาจะทำอะไรนะให้ระวังหน่อย ก็มันฟาดเคราะห์ไปแล้วเดี๋ยวแม่จะไปรับแกบอก แกก็เข้าใจแกไม่โทษใครแกไม่โทษใครเลยแกก็ถามหาพี่ตามว่าเป็นอะไรมากไหมพี่ตามเป็นอะไรไหมคุณยายก็ถามหาพี่ตามว่าพี่ตามเป็นอะไรไหมได้ยิน คุณยายร้องไห้ตอนที่ได้ยินจากช่องยูทูบว่าพี่ตามแกอ้วกออกเป็นเลือด
ครับ
แกก็ร้องไห้เข่าทรุดเลย แกเป็นห่วงแกไม่โทษใครหรอกว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่คาดฝันว่ามันจะเกิดขึ้น
มันเป็นอุบัติเหตุเนาะเราก็ไม่อยากให้มันเกิด
มันเกินความคาดหมายเนาะ
เกินความจริงที่บอกต่อยนะเราไม่มีใครอยากมันเกิดหรอก
ใช่
ยิ่ง
เหตุย่อมเกิดได้เนาะ
ยิ่งเราทำมาหากินเราเล็กๆน้อยๆกว่าจะหาเงินได้เนาะมันมีความเครียดอยู่แล้วนะทำงานก็ แต่พอมันเกิดขึ้นก็ อาจจะ จากอันนี้อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆถ้าเกิดมันไม่เป็นอันนี้มันอาจจะเป็นใหญ่กว่านี้ถ้ามองคิดในเรื่องดีคิดในแง่ดีเขาอาจจะเตือนไว้แล้วว่ามัน เป็นอย่างนี้แหละเด้อนะต้องดูแลเด้ออะไรประมาณนี้นะ ก็ คิดให้มันสบายใจเดี๋ยวค่อยหาวิธีการใหม่ แต่ก่อนยังไม่มีก็ยังอยู่กันได้ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า อันนั้นแล้ว รถก็ น่าจะพังเยอะอยู่เนาะที่ดูจากรูปเนาะ ก็เอาไปจอดไว้ก่อนใช่ไหม
จอดไว้
จอดไว้ก่อนจนกว่าจะมีตังค์ซ่อมค่อยซ่อมมัน ถ้าอาจจะมีเงินซื้อเอาใหม่เลยก็
ใช่
อย่าไปรีบอย่าไป
เขาไม่มีค่อยซ่อมเข้าใจอยู่ว่าเป็นรถทำมาหากินที่เราเคยคุยกันว่ามันเป็นรถทำมาหากินเอามาทำมาหากิน
ตอนนี้ก็ต้องดูตัวเองก่อนเนาะค่ะ
เก่งแค่ไหนก็เป็นเพราะว่าอุบัติเหตุ มันบังคับไม่ได้
ของนี้นะคะ
คือเวลามันจะเกิดมันเอา
ถ้าไม่เกิดกับตัวเองมันไม่รู้
ของพี่รถใหม่คันนี้ก็เคยพี่ก็ เคยโดนมาแล้ว เวลามันจะเป็นอ่ะมันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั้งเลยแบบ พี่ชนมาแล้วเหมือนกัน
เข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะตอนนี้แอดแอน
นะครับ
ได้
กำลังใจมาเพิ่มนะครับ
กดเงินนะคะในส่วนของการทำรายได้ YouTube นะคะ มาให้กับน้อง หรือว่าลูกแพม เพราะว่าแอดแอนก็รักเขาเหมือนลูก เพราะว่าเขาก็เหมือนลูกสาวแค่อายุไม่เกินกันแค่ไม่กี่ปีเองค่ะก็เลยเขาก็ชอบเรียกแม่ ก็อันนี้จะมอบให้นะคะ
ครับผม
เป็นการทำขวัญเนาะนะคะ
ครับผม
ให้เจอสิ่งดีๆเนาะ
ครับคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกแล้วก็
ใจคอไม่ดี เพราะว่าเราไปเจอเขาเป็นคนแรก เขาโบกคนแรกเลย
ก็
นะคะแล้วว่าแอดแอนก็สั่นจนไปถึงนู่นเลย ไปถึงที่มุกดาหารเลยคือน้ำตาก็
อย่าลืมนะครับ
ร้องไปถึง
ดูโฆษณาด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ
แล้วก็รู้สึกว่า ก็ยังสั่นอยู่นะ เพราะว่าเราเข้าใจความรู้สึกของลูก เพราะว่าคำแรกที่เขาพูดมา เขาคิดถึงลูกเขา เขาเป็นคนเรียกหนูขึ้นรถ คนน้องลูกเนาะ
ครับผม
แล้วพ่อฟื้น มันเหมือนมีเส้นอะไรบางอย่างพ่อฟื้น ถามน้องต้นได้
ใช่
เขาเรียกน้องต้นขึ้นรถด้วย
ครับ
พ่อฟื้นบอกว่า ถ้าเกิดสมมติว่าเราขึ้นกับเขา เราก็คงจะ คือข้างหลังพ่อบอกว่า
อาจจะเจ็บมั่งเนาะอาจจะมีการกระทบ
เยอะเลย
บ้างใช่ไหม
ถ้านั่งไปข้างหลังจริงๆเจ็บ
ใช่หนักเลยนะคะ ก็
เพราะว่าข้างหน้าเขาจะมี belt คาดกัน
เพราะว่าพ่อ
ไม่มี
พ่อฟื้นบอกว่า ไม่เป็นไรไปเถอะไป คือพ่อบอกว่าให้เหมือนเราต้องไปกับพ่อนะ ประมาณนั้นน่ะ คือเราก็เป็นห่วงแกน่ะทำไมเราปกติเนาะขนาด คือปกติเราอยากจะไปแต่ทำไมเราถึงไม่ไปอ่ะ เราส่วนหนึ่งเราก็เป็นห่วงพ่อด้วย
มีอะไรดึงไว้
นะคะไม่นั่นแหละเราก็ พอ ไอเราก็คิดว่าเขาไปไกลแล้วอะ แล้วโค้งพอผ่านโค้งนั้นไปปุ๊บน้องน่ะโบกมืออย่างนี้เลยนะ โบกมืออย่างนี้แล้วน้องก็หมดแรงน้องก็นั่งร้องไห้ พวกหนูนะทิ้งถามต้นทางได้ ทิ้งกล้องทิ้งกระเป๋า ทิ้งทุกอย่างนะ
ไม่ได้ถ่าย
ไม่ห่วงเลย
โอ้เอาคนก่อนละฉากแรก
เอาคนก่อน
ก่อนแล้ว
คิดไม่ออกหรอกว่าเราจะไปถ่ายตรงนั้นได้
เป็นห่วงตูมตามไม่เห็นตูมตามออกมาจากรถ คือภาพนั้นไม่อยากพูด แล้วพอไปถึงก็กอดเขาก่อน ใจเราก็สั่นเขาโอ้ขวัญเอ่ยขวัญมาเรียกเขา เรียกขวัญแล้วก็มองเห็นตูมตาม เขาหน้าตาเขายังโอเคอยู่เนาะเราก็ใจชื้นแต่ส่วนที่เราเป็นห่วงมากคือลูกแพม เพราะว่าเขาขวัญเสียพ่อฟื้นบอกว่าอย่าให้อย่าให้คืออย่าร้องแต่ว่าแอนก็บอกพ่อน้องว่าขวัญเสีย ก็ให้น้องเขาร้องคือมันไม่มีใครบังคับให้เขาร้องหรอกนะคะเหตุการณ์แบบนี้นะแอนก็ร้องนะร้องกับน้อง นะร้องกับเขาด้วยนะคะ ค่ะ เพราะว่า น้องบอกว่าถ้า
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ถ้าเหมือนบุญของเขามีเน้องพี่แดงน่ะบุญของเขายังมีอยู่อ่ะ คือน้องบอกว่ามันจะฉลับไปทางที่มันเป็นเหวน้ำอ่ะ
โอ้โหนั้นหนัก
อีกนั้นน่ะคือไม่มีชีวิตมาอยู่นั่งตรงนี้นะ คือน้องแพม
คือตกน้ำไปเลย
ใช่ คือมันจะเป็นทางโค้งที่มีแหล่งน้ำอยู่ฝั่งทางขวามือ
น้ำ
ทางซ้ายมือเนี่ย
น้ำมีเยอะเลย
หักเลยนะ แล้วต้นไม้ยันไว้บุญของเขามาก เออ
ถือว่าโชคยังดีอยู่
แต่ก็เป็นบุญของน้องเขาเพราะว่าน้องเขาอ่ะก็ชวนกันแล้วว่าจะไปทำบุญเก้าวัด
เนี่ยนะ ถือว่าโชคดีมาก โชคดีมากเลยนะเออนะ
แล้วก็มีพวก YouTube
เนาะ
พวก YouTube ตามมาด้วยเนาะ
ใช่
ก็เลยได้ช่วยเหลือกัน
นะคะโอเคนะขอบคุณนะนะคะ
ครับผมนะครับ
เนาะ
คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ได้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมอย่าดูโฆษณานะครับอย่าไม่ข้ามโฆษณากันนะครับ แล้วก็ อย่าลืมดูคลิปสักคนละ3 นาทีนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ประสบอุบัติเหตุนะคะ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่ต้อมนะคะพี่ต้อมมาเลยเนาะ
เราก็เป็นกำลังใจให้
ค่ะนี่ค่ะก็อย่างฝันเสียแต่ว่า
ครับ
เห็น FC บอกว่าให้ยายละไปทำพิธี เรียกขวัญตรงนั้นนะ เออเพราะว่าเคยไปเรียกขวัญที่ลุงจิมมี่ ลงข้างทางนะ ให้ไปทำ